สวัสดีจ้า วันนี้พายุหิมะเข้านะคะ คือลมแรงมากเลย นอนไม่หลับนะคะ ก็เลยตื่นขึ้นมาถ่าย <laughs> คลิปให้ทุกคนดูนะคะ โอ้ สวยมากเลยทุกคน นะคะ เอาสัก 3 นาทีพอเนาะ นะคะ เป็นหวัดแท้ละข้อยมื้อนี้พี่น้อง นี่นะคะ 3 นาทีดู ไม่หลับไม่นอนนะคะ มาถ่ายเฉยเลยข้อย เป็นลางๆนะคะ ท้องฟ้าครึ้มๆ น่ากลัวนะคะ โอ้ ลมแรงมากๆเลยทุกคน โอ้ย ลมแฮงแท้ล่ะพี่น้อง อะ เป็นตาย้าน อ่ะ 1 นาทีละ โอ้ หนาวมากเลยนะคะ พายุหิมะนะคะ มันจะมีฝน มีลม ลมแรงมาก อันนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะคะ แต่ก็แรงอยู่นะคะ แล้วก็มีหิมะตกปรอยๆนะคะ มันก็ไม่ปรอยนะ มันเยอะนะ คิดว่าน่าจะ วันนี้น่าจะมาอีกนะคะ ช่วงตอนเช้าหรือบ่ายก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าพายุมันเข้านะทุกคนนะคะ แต่แถวอื่นก็น่าจะ หิมะน่าจะตกเยอะนะคะทุกคน สวยมากเลยนะคะ สวยมากนะคะทุกคน ชอบนะคะ จะมีดาวอยู่ตรงนั้นด้วยนะคะ แต่เรามองไม่เห็นนะคะ ดาวนะคะทุกคน ดูมันน่ากลัว น่ากลัวใช่ไหม มาแอบถ่ายบ้านคนอื่นเขานะ ดูนะ โอ้ย คนนะพี่น้อง ดูเลยนะคะ โอ้โห เข้าหน้าข้อยเลยนะคะ ไปค่ะทุกคน เข้าไปในบ้านนะคะ เขาเห็นเขาจะบอก อ้าว ลมแรงมากเลยนะทุกคนดู โอ้โห น่ากลัวขนาดนี้นะคะ